สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านราเมงโคราคุเอ็นสาขาแฟชั่นไอแลนด์แห่งนี้ครับ เป็นร้านราเมงจากญี่ปุ่นที่มีประวัติยาวนานกว่า หกสิบ ปี และมีสาขามากถึง ห้าร้อยสามสิบสาม สาขาในญี่ปุ่น เพราะเมนูที่หลากหลายและรสชาติของราเมงที่โคราคุเอ็นไม่ว่าคุณจะรับประทานที่ไหนก็จะได้รสชาติเดียวกับต้นตำรับแน่นอนครับ ด้วยการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบโดยคอมพิวเตอร์ทำให้แม่นยำในทุกชาม และการควบคุมคุณภาพและรสชาติอีกขั้น โดยเชฟจากญี่ปุ่นทุกเดือนทำให้คุณภาพและรสชาติของราเมงโคราคุเอ็นเป็นที่มั่นใจได้ของลูกค้าทุกคนครับ อย่างโทคุเซ็นราเมงเย็นที่เสิร์ฟพร้อมซุปงาเผ็ดไม่เหมือนใคร หรือเกี๊ยวซ่าที่ส่งกลิ่นหอมกรอบนอกนุ่มในก็อร่อยสุดบรรยายจริงๆครับ แต่เมนูที่ราเมงโคราคุเอ็นสาขาแฟชั่นไอแลนด์จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นเมนูต้นตำรับที่เป็น signature dish ของร้านด้วย จะเป็นเมนูอะไรคุณหรีดรออยู่แล้วล่ะครับ
ขณะนี้หรีดอยู่ที่ร้านโคราคูเอ็น คุณที่คำพรตั้งเกียรติศิลป์เป็นผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เอาละค่ะ ช่วยบอกเราหน่อย ภูมิใจนำเสนออะไรคะ
ครับซูกะโซบะนะครับ
ความพิเศษจานนี้อยู่ที่ไหนคะ
เราจะมีโรงงานผลิตอยู่ที่ไทยนะครับ ซึ่งโรงงานผลิตของเราเนี่ยจะผลิตทั้งเส้น หมูชาชูก็จะเป็นหมูคัดพิเศษชั้นดีครับ สไลด์ด้วยเครื่องสไลด์ของญี่ปุ่นที่ควบคุมปริมาณน้ำหนักที่พอเหมาะต่อหนึ่งจาน น้ำซุปของเราเนี่ยจะเป็นน้ำซุปโชยุ base นะครับ แล้วก็จะใช้จากคาซึโบชิก็เป็นปลาโอแห้ง
ค่ะ
เป็นตัวซุป
อ๋อ อ๋อ
เป็นตัวผสมด้วยเป็นสต๊อกปลาโอนะครับ
ซูกะโซบะ เอ้าจานต่อไปคะ
ครับผม เกี๊ยวซ่าครับ อันนี้จะเป็นไส้หมูแล้วก็รวมกับเนกิซึ่งเป็นต้นหอมสับนะครับ จุดเด่นก็คือด้านหน้าของเราเนี่ยจะกรอบควบคุมภายในด้วยอุณหภูมิคอมพิวเตอร์เหมือนกันในการทำ
อ๋อ เมนูต่อไปเมนูที่สาม
กระเพราชาฮั่งครับผม เราจะเสิร์ฟเป็นไคเซกิ dish ซึ่งจะเป็นคล้ายๆเป็นนาเบะที่มีจุดไฟแล้วเราสามารถคลุกเองได้ด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ คือคุณสามารถปรุงรสได้ตามชอบที่คุณต้องการ แต่ละเมนูไม่ใช่อร่อยธรรมดาค่ะ สมควรกับการการันตีว่า อร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านราเมงโคราคุเอ็นตั้งอยู่ที่ถนนรามอินทรา ภายในศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ชั้น บี ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศสำหรับน้ำผลไม้คั้นสดๆ เพื่อที่จะบำรุงอวัยวะของร่างกายของท่าน ตัวที่หนึ่งคือน้ำส้มคั้นสดๆ เพราะว่าในผลส้มนั้นมีสารฟลาโวนอยด์เป็นตัวช่วยลดไขมัน ส่งผลให้คอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานั้นต่ำลง ตัวที่สองคือมะนาว เพราะมะนาวเป็นกรดเข้าไปในร่างกายเราปั๊บจะเป็นด่างทันที เมื่อเป็นด่างมะเร็งเป็นกรด โอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งก็จะน้อยลง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ